เดี๋ยวนี้นะคะธุรกิจนะคะหลังโควิดเปลี่ยนไปอย่างมากมายเลยค่ะพี่เอกแม้แต่กระทั่งอสังหาริมทรัพย์เราจะเห็นวิธีการแคมเปญเด็ดๆของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไปใช้สกุลเงินคริปโตเคอเรนซี
ครับ อืม อ๋อ
มาซื้อบ้านซื้อคอนโดจะขายจะซื้อจะดาวก็ได้แต่ถ้าเกิดจะโอนกรรมสิทธิ์ต้องใช้เงินปัจจุบันนะยังไม่สามารถใช้ดิจิตอลได้
ครับ เลียนแบบเทสลาเหรอ
เลียนแบบค่ะ
แต่ยังใช้ทั้งก้อนไม่ได้
โอ้ ยังไม่ใช้ก้อนไม่ได้
สมมติบ้านราคา5ล้านเนี่ยเอาคริปโตราคา5ล้านมาแลกเลยไม่ได้
คือเวลาโอนกรรมสิทธิ์ครั้งสุดท้ายยังไม่ได้พี่เอก
เอาก็ไอ้นั่นเงินก้อนเยอะสุดละ
ใช่นั่นแหละค่ะคือทำว่าระหว่างทางเนี่ยเป็นแบบเงินดาวได้เงินผ่อนได้หรือว่าการซื้อนะคะในลักษณะของช่วงแรกๆดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นเรียกได้ว่า
ครับ
story ใหม่
กิมมิคหรือ story เอาให้ดี
ของกลุ่ม story ใหม่
story เนี่ยมันหนักกว่ากิมมิคนะคือ story มันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้บริษัทจดทะเบียนนั้นไปสู่ทิศทางที่ดี
ค่ะ ค่ะ
กิมมิคในมุมผมก็เลยนะมันเหมือนอะไรที่เกิดสั้นๆเหมือนจัดอีเวนต์มันเป็น story หรือกิมมิค
กลายเป็นว่ามันมีบางบริษัททำเป็น story บางบริษัทอาจจะเป็นแคมเปญเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างจะเห็นว่าแสนสิรินะคะที่เป็นข่าวคึกโครมแล้วมันทำให้หุ้นใน
อ๋อ ครับ ครับครับครับ
พันธมิตรเขาขึ้นไปด้วย
ครับ
แสนสิริไปลงทุนใน SPG 1,653 ล้านบาทนะคะไปถือหุ้น
อ่า
SPG 15% เขาจะเข้าไปเป็นไม่ใช่ผู้ออกโทเค็นนะเป็นผู้บริหารจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลเลยทำให้หุ้นขึ้นโอ้โหกันไปเยอะ
ครับ ใช่ ใช่ และอ่านโมเดลหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ลองคุณอ่านโมเดลลึกๆคุณจะเห็นว่าทำไมแสนสิริถึงตัดสินใจทำแบบนี้
โอ้ค่ะอันนี้น่าสนใจ
ใบ้นิดนึงนะ
ค่ะ
ซ้ายกับขวา
โอ้ อันนี้ถือว่ามีความน่าสนใจเพราะว่าตัวละครในการออกดิจิทัลนะคะของทางด้าน
<laughs> ครับ
บริษัทที่เกี่ยวข้องกับแสนสิริกับ SPG เนี่ยโอ้โหมันมีความซับซ้อนเยอะมาก
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเป็นอดีตเจ้าของของสิริแคมปัสสิริแคมปัสมันเป็นอาคารค่ะพี่เอกเป็นสินทรัพย์ที่จะใช้ออกโทเค็นของสิริฮับอีกทีนึง
ครับ อ๋อครับ
นี่แหละมันมีความเกี่ยวโยงกับแสนสิริมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยจับโยงกันไปโยงกันมาแต่ว่าความซับซ้อนมันมีมากกว่านั้นถัดมาคุณอนันต์ทางด้านอนันดานะคะคุณชานนท์เรืองกิติกาค่ะร่วมมือกับ
ครับ
Bitkub ชำระการซื้อขายที่อยู่อาศัยทุกโครงการผ่านคริปโตเคอเรนซี
ครับ
3 สกุลเท่านั้นนะคะที่เขาใช้เช่นเดียวกันกับของ Origin ค่ะคุณพิรพงษ์จรูญเอกร่วมมือกับ Bitkub ซื้อขายที่อยู่อาศัยผ่านสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีมีอะไรบ้างเขาบอกว่าเขาใช้ตัว Bitcoin
ครับ
Ethereum แล้วก็ Tether นะคะอ่ะถ้ารู้นะคะเขาบอกว่ามันง่ายมากพี่เอกไม่รู้ว่าใครที่ลงทุนใน
ครับ
Bitcoin เนี่ยใช้วิธีการแบบนี้ในการลงทุนเนี่ยเป็นยังไงบ้างจะเห็นได้ว่าเริ่มจากการไปเปิดกระเป๋าเงินถ้าเกิดลิงก์กับ
อืม
Bitkub ก็คือไปเปิดที่ Bitkub
คือกระเป๋าเงินที่บอกเนี่ยไม่ใช่ลักษณะเป็นรูปกระเป๋าอย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่ ค่ะ
ต้องบอกก่อน
คือเหมือนเราไปทำเปิดบัญชีอ่ะเป็นทำ KYC เลย
คือมันผ่านมือถือนี่แหละเอาผ่านมือถือนี่แหละ
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้การลงทุนใน3สกุลก็คือ Ethereum Tether นะคะแล้วก็ Bitcoin ซึ่งเขารับแค่3สกุลนี้เท่านั้น
ครับ ครับ
หลังจากนั้นไปสแกน QR Code ของ Wallet ของค่ายอสังหาริมทรัพย์นะคะที่มีอย่างเช่นอนันดา Origin แล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าของทั้ง2แห่งนะคะเสร็จสิ้นกระบวนการ
ครับ
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ต้องบอกว่าตลาดมันไม่ได้กว้างมันยังเล็กอยู่พี่เอกดังนั้นตรงนี้อาจจะนับรวมเป็นปัจจัยบวกสำหรับอสังหาริมทรัพย์แทบจะไม่ได้รายได้มันยังไม่ได้เยอะเลย
อืม คือที่ผมถามว่า story หรือกิมมิคเพราะอะไรบ้างผมไม่นึกถึงอะไรรู้ไหมสมัยโบราณผมนึกถึงโซลาร์เซลล์
ค่ะ ค่ะ
สมัยปัจจุบันผมนึกถึงกัญชงกัญชาผมเลยถามคุณว่า
อ๋อ
กิมมิคหรือ story นั่นไงเพราะมันจะได้คำตอบไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมองกิมมิคคุณจะลงทุนยังไงคุณมอง story คุณจะลงทุนยังไงมันจะมีคำตอบอยู่ในตัวมัน
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่ามองตรงนี้เป็นแคมเปญเป็น gimmick story ใหญ่ๆมีแน่นอนกับแสนสิริกับ XPG นะคะเขามีการทำธุรกรรมอย่างไรที่จะทำให้หุ้นเขาไปได้ถึงขนาดนี้
ครับ
กลเม็ดหรือว่าขั้นตอนในการออกโทเค็นเป็นอย่างไรพรุ่งนี้เดี๋ยวมาติดตามกันส่วนวันนี้หุ้นดีกว่าค่ะพี่เอกเป็นยังไงบ้างมันซึมๆอะค่ะ
ครับ เชื่อหรือไม่เชื่อถ้าใครไม่อยู่ในวงการจะมีความรู้สึกหุ้นคึกคักเพราะเทรด 80,000 90,000 ล้าน
ค่ะ
แต่คนอยู่ในวงการเขารู้ว่าหุ้นซึมมาแล้ว5วัน
จริงเกิดอะไรอะคะพี่เอก
4-5 วันผมเข้าใจว่ามันเล่นถึงจุดหนึ่งนี่นาดูครับ
ค่ะ
คือมันซิกแซกซิกแซกมาโดยตลอดแล้วมันขึ้นไม้สุดท้ายเนี่ยเมื่อสักประมาณ10กว่าวันทำการที่แล้วเห็นไหมที่มีแท่งเขียวๆสุดท้ายเนี่ยแล้วมันก็นิ่งเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นแฟลตออกขวาเลยมันก็นิ่งเลย
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนรอปัจจัยปัจจัยดูจากอะไรดูจากวัคซีนปัจจัยดูจากอะไรดูจากเรื่องของ
ค่ะ
QE กลางเดือนนี้เรื่อง FOMC ตราบใดที่เรื่องสองเรื่องนี้ไม่ชัด
ค่ะพี่เอก
มันจะแฟลตอย่างนี้ไปก่อนและมันจะกลับมาอีกทีช่วงแถวๆกลางเดือนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมฝากหุ้นตัวเล็กครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำไมฝากหุ้นตัวเล็กถ้ารอบกลับมาหุ้นตัวใหญ่นะเมื่อวานกสิกรพูดไปแล้วนะแล้วก็วิ่งแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับวันนี้ขอฝากตัวเล็กครับฝากไว้2ตัวครับ ตัวเล็กตัวแรกนะครับมันอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับในตัวของข่าวเกี่ยวกับดิจิตอลเหมือนกันนะครับผมฝาก
ค่ะ
NEX ราคาที่ซื้อในเชิงทางเทคนิคคือ 5.90 บาทนะครับจุดถอย 5.70 บาท เป้าหมายรอบนี้ 6.50 บาทหรือ 7 บาทครับตัวที่2ที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับก็คือตัวของ EMC เคยแนะนำไปแล้วแต่ยังไม่ขึ้นมา
จริงพี่เอก ค่ะโอ้โห
10-20% แต่เมื่อเทียบกับรับเหมาใหญ่เมื่อเทียบกับใบอนุญาตที่มี
ค่ะ
เทียบกับ backlog ที่มากมายมหาศาลในประเทศไทยนะครับราคายังไปได้ครับราคาปัจจุบัน33ตังค์ครับจุดถอย30ตังค์เป้าหมายรอบนี้40ตังค์ครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมสำหรับการลงทุนนะคะต้องบอกวันนี้ตลาดหุ้นเนี่ยบางตัวอาจจะซิ่งแรงแต่ภาพรวมเนี่ยมันดูซึมๆดังนั้นกลยุทธ์นะคะในการลงทุนต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องเช็คมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดนะคะติดตามกันได้
ครับ เข้าใจว่าปลายสัปดาห์นี้อย่างเร็วกับสัปดาห์หน้าอย่างช้าความเปลี่ยนแปลงจะเริ่มเกิดขึ้น
โอ้ค่ะอันนี้จุดที่สำคัญจะต้องตั้งรับกันอย่างไรติดตามในทุกช่วงของ SET Insight นะคะ
ครับ